สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเช่นเคยนะคะ ทรงสวยดูดีค่ะทุกท่านใช้งานนี่ ถือว่าอึดถึกทนเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้รถ โตโยต้าไทเกอร์ ค่ะ D4D นะคะ เป็นรถปี ศูนย์สี่ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล คอมมอนเรลนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็น รถขับใช้งานได้ปกติค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท คานหน้าเดิมๆนะคะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด ค่ะ รถอยู่ที่สายห้า นครปฐมนะคะ ท่านใดกำลังมองหารุ่นนี้ไปใช้งานกันอยู่นะคะ หรือว่าท่านใดกำลังหาซื้อหาไปใช้กันอยู่นะคะ อยู่ในละแวกใกล้เคียง อยู่แถวจังหวัดนครปฐมนะคะ เข้าไปรับชมตัวรถกันก่อนได้ค่ะ ติดต่อโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป และเดินทางไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพราะทางด้านแอดมินก็เพียงแนะนำให้ท่านได้ชมกันเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ